สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .2 ทุกคนนะคะวันนี้พบกับครูบีอีกแล้วนะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับชีวิตของพืชนะคะเราจะมาดูว่าปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของพืชนั้นมีอะไรบ้างเราเรียนปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของสัตว์แล้วพืชก็เป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งนะคะเรามาดูว่าสัตว์กับพืชจะมีปัจจัยอะไรที่เหมือนกันไหมนะคะเรามาดูเลยปัจจัยแรกแสงแสงได้จากไหนคะถูกต้องได้จากดวงอาทิตย์นี่เองนะคะแสงทำไมพืชต้องการแสงคะนักเรียนสังเกตไหมคะว่าพืชมีสีเขียวๆในสีเขียวๆเขาเรียกว่าคลอโรฟิลล์นะคะคลอโรฟิลล์นี้จะเป็นตัวดูดกลืนแสงทำไมดูดกลืนแสงคะต้องเอาแสงมาทำอะไร หนึ่งเลยเพื่อนำมาใช้ในกระบวนการสังเคราะห์แสงหรือการสร้างอาหารของพืชนั่นเอง จำไว้นะคะแสงช่วยในการสร้างอาหารของพืช ทางใบนะคะพืชจะสร้างอาหารทางใบนะคะ ต่อไปปัจจัยที่2ก็คือน้ำนะคะน้ำที่ได้จากฝนจากอะไรมานี่แหละนะคะน้ำนะคะจะช่วยละลายแร่ธาตุนะคะหรือสารอาหารต่างๆที่อยู่ในดินทำให้รากดูดและลำเลียงนะคะลำเลียงธาตุอาหารเหล่านั้นไปยังส่วนต่างๆตามภาพที่เห็นเลยนะคะ หรือนะคะพืชใช้น้ำในกระบวนการสังเคราะห์แสงหรือสร้างอาหารเช่นกันใช้ควบคู่ไปกับแสงนะคะน้ำจะเข้าสู่ทางรากแสงจะเข้าสู่ทางใบนะจำไว้นะคะต่อไปปัจจัยที่3ก็คืออากาศนะคะอากาศก็จะแบ่งเป็นกลางวันกับกลางคืนนะคะเรามาดูว่ากลางวันพืชต้องการอะไรนี่นะคะ ในช่วงกลางวันมีแสงบอกไปแล้วว่าพืชต้องการแสงมาใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ ด้วยแสงหรือการสร้างอาหารนั่นเองนะคะโดยพืชนะคะจะใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะในตอนกลางวันนะคะมาสร้างอาหาร แล้วก็ หายใจเข้าเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ไปสร้างอาหารในใบนะคะแล้วก็จะหายใจออกมาเป็นแก๊สออกซิเจนนะคะเพราะฉะนั้นเราจึงในตอนกลางวันเราจึงจะได้รับแก๊สออกซิเจนจากการหายใจออกของพืชนั่นเองส่วนในตอนเวลากลางคืนนะคะไม่มีแสงแล้วพืชไม่ได้ผลิตอาหารแล้วนะคะในตอนกลางคืนพืชจะหายใจนะคะจะใช้แก๊สออกซิเจนสำหรับหายใจอย่างเดียวนะคะกลางวันปล่อยแก๊สออกซิเจนออกกลางคืนเอาเข้านะคะ ต่อไปปัจจัยที่4นะคะก็คือธาตุอาหารนะคะธาตุอาหารก็คือจะอยู่ในดินนะ พืชต้องการธาตุอาหารมากมายเลยหลายชนิดนะคะอยู่ในดินโดยจะดูดซึมทางไหนคะ ทางรากของพืชนั่นเองนะคะดูดซึมไปเลี้ยงส่วนต่างๆเพื่อให้พืชเจริญเติบโตและแข็งแรงนะคะธาตุอาหารหลักๆก็จะมีไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะคะส่วนธาตุอาหารรองก็จะเป็นพวกแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันนะคะแล้วธาตุอาหารเสริมนะคะก็คือต้องการน้อยมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะคะก็คือแมงกานีสคลอรีนเหล็กทองแดงโบรอนสังกะสีอะไรแบบนี้นะคะทีนี้ครูบีมีคลิปมาให้ดูนะคะคลิปเกี่ยวกับปัจจัยสำคัญของการเจริญเติบโตของพืชต้องขอบคุณอักษรด้วยนะคะที่ให้สื่อการสอนดีๆมานะคะ มีอยู่4ประการเลยดังที่ครูบีพูดไปเมื่อกี้นะคะดู1แสงเห็นไหมคะแสงได้จากดวงอาทิตย์ต้องการในการสร้างอาหารเอง 2น้ำนะคะน้ำเพื่อลำเลียงแร่ธาตุไปใช้ในส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ กิ่งก้านสาขานะคะดูดจากรากขึ้นไปนะ ใช่ดังรูปเลยเห็นไหมคะนี่ ต่อไป อย่างที่3คืออะไรคะอากาศถูกต้องนี่ จะต้องการแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เข้ามาในการสร้างอาหารเหมือนกันนะคะใช้ในกระบวนการสังเคราะห์แสง และหายใจออกเป็นแก๊สออกซิเจนเป็นอากาศที่เราหายใจนั่นเองนะคะ ดูนะ อันสุดท้ายเป็นธาตุอาหารมาจากพื้นดินนะคะเพื่อ ให้พืชมีความแข็งแรงและเจริญเติบโตดูดขึ้นมาจากรากอีกแล้วนะคะไปเลี้ยงส่วนต่างๆดังรูปเลยเห็นไหมคะดังคลิปที่วิดีโอที่คุณบีให้ดู นี่คือปัจจัยต่างๆนะคะที่ทำให้พืชเจริญเติบโตพืชจะเจริญเติบโตได้ต้องมีทั้งปัจจัยทั้ง4ประการนะคะอย่างเพียงพอและเหมาะสมมีน้อยเกินไปก็ไม่ดีมีมากเกินไปก็ไม่ดีนะคะ เห็นไหมคะถ้าได้ในปริมาณเพียงพอพืชก็จะออกดอกออกผลนะคะเนี่ยเหมือนดัง ถั่วลันเตาต้นนี้เลยนะคะโอเคนะคะสำหรับ คลิปนี้นะคะต่อไปเรามาดูใบงานของเรานะคะใบงานของเรา หน้าที่40นะคะครูบีจะอธิบายคร่าวๆนะคะ อันแรกก่อนนะคะไอ้ที่มีรูปนะคะให้นักเรียนดูรูปนะคะดูรูปต่างๆนะคะแล้วก็ตอบคำถาม3ข้อ ดังที่บอกเลยเช่นนะคะบริเวณที่เหมาะสมในการตั้งต้นพืชเพื่อการเจริญเติบโตมากที่สุดคือบริเวณใดนักเรียนดูในห้องนี้นะคะบริเวณไหนที่แสงเข้ามีอากาศถ่ายเทนะคะ มีแสงสว่างเพียงพอนะคะ ก็จะทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดีในที่นี้อันไหนเอ่ยดูนะ1 2 3 4 5 หรือ 6 นะคะดูนะคะแล้วก็ตอบคำถามแล้วก็ต้องตอบด้วยว่าเพราะอะไรนะคะสำหรับหน้านี้นะคะเช่นครูบีเห็นว่าหมายเลข1เนี่ยมันสมควรเพราะมันอยู่ใกล้หน้าต่างเห็นไหมคะหน้าต่างเนาะมันอยู่ใกล้หน้าต่างแล้วก็มีดวงอาทิตย์แสงถึงเพียงพอถ้ามันมีแสงสว่างเพียงพอนะคะพืชก็จะใช้แสงในกระบวนการอะไรคะนักเรียน กระบวนการสังเคราะห์แสงหรือสร้างอาหารนั่นเองก็จะทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดีนะคะต่อไปเรามาดูหน้า 41ไม่ต้อง42ไม่ต้องนะคะ หน้า43รูปนี้นะคะอีกรูปหนึ่งนะคะให้นักเรียนทำเครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่ถูกต้อง ข้อ1นะคะน้ำเป็นปัจจัยในการเจริญเติบโตของพืชได้อย่างไรครูบีบอกไปแล้วช่วย ในการสร้างอาหารใช่หรือไม่ถ้าใช่ให้ติ๊กถูกนะคะช่วยให้ต้นพืชไม่เหี่ยวเฉาใช่หรือไม่ถ้าใช่ติ๊กถูกถ้าไม่ใช่ก็ไม่ต้องติ๊กนะคะช่วยลำเลียงธาตุอาหารหรือไม่ถ้าใช่ก็ติ๊กถูกไม่ใช่ก็ไม่ต้องติ๊กช่วยในการคายน้ำมากขึ้นหรือไม่ถ้าใช่ก็ติ๊กถูกนะคะเหมือนกันเลย3ข้อเหมือนกันนะคะอ่านโจทย์แล้วก็ติ๊กถูกแค่นั้นเองถ้านักเรียนคิดว่าข้อนั้นใช่แต่ถ้านักเรียนคิดว่าข้อนั้นไม่ใช่ก็ไม่ต้องติ๊กนะคะต่อไปหน้า44เขาบอกว่าให้ดูข้อมูลในตารางแล้วตอบคำถาม มีพืช ที่ต้องการน้ำมากกับต้องการน้ำน้อยนะคะในนี้นะคะข้อ1เขาบอกว่า ถ้าต้องเลือกปลูกพืชตามประเภทที่กำหนดให้ในตารางนักเรียนจะเลือกปลูกพืชประเภทใดเพราะอะไร สำหรับครูบีนะครูบี ไม่ค่อยว่างเนาะจะให้ไปรดน้ำต้นไม้ทุกวันก็ไม่ใช่ใช่ไหมสำหรับครูบีก็จะ เลือกปลูกพืชที่ต้องการน้ำน้อยทำไมต้องการน้ำน้อยคะเพราะว่าดูแลง่ายไม่ต้องรดน้ำช่วย ไม่ต้องรดน้ำทุกวันประหยัดเวลาและประหยัดน้ำนะคะข้ออื่นๆก็เหมือนกันนะคะดูนะคะแล้วก็ ตอบคำถามต่อไปหน้า45 45เขามีรูปมาให้นะคะ45เขามีรูปมาให้แล้วนั่นให้นักเรียนบอกวิธีการตามลำดับขั้นตอนที่ให้นะคะรูปแรก เป็นการเตรียมอุปกรณ์ดินเมล็ดสำหรับเพาะเป็นต้นกล้านะคะรูปที่2เป็นการทำอะไรคะเขาเรียกว่า แยกต้นกล้าปลูกลงในอุปกรณ์เพาะปลูกนะคะที่เตรียมไว้นะคะรูปที่3ทำอะไรคะนี่มีแสงนะคะมีแสงก็คือนำกระถางที่ต้นที่เราปลูกต้นไว้เนี่ยไปตั้งบริเวณที่มีแสงสว่างรูปที่4ก็ พรวนดินใส่ปุ๋ยรดน้ำนะคะ อย่างสม่ำเสมอ ส่วนรูปสุดท้ายก็คือ ต้นพืชเจริญเติบโตแข็งแรงออกดอกออกผลแค่นี้เองนะคะทำเสร็จถ่ายรูปไว้ในไลน์เป็นอัลบั้มเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวสิ้นเดือนนะคะครูบีจะ เช็คงานให้เหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้พอแค่นี้สวัสดีค่ะ